รีวิวโรงละครในจินตนาการประจำเดือนที่สี่ ขอ disclaimer ไว้ก่อน คลิปนี้เป็นไอดีผมเอง บางตัวมีบางตัวไม่มีอาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆ ดังนั้นก็เอาไปปรับใช้เอาเองก็แล้วกันนะ โรงละครรอบนี้มีการจำกัดธาตุ เออ มันก็จำกัดเป็นปกติแหละ ธาตุที่ใช้ได้จะมีไฟ ไฟฟ้า แล้วก็ลม รอบนี้เป็นสามธาตุนี้นะ บอสมีสี่ตัวเหมือนเดิม ตัวที่ต้องโฟกัสจริงๆ คือตัวแรกกับตัวที่สี่ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม มาในส่วนของตัวที่เกมให้ยืมรอบนี้ ก็จะมีโยอิมิยะ โทมะ คอลีน เปยโต เซียว แล้วก็ซูโครส ซึ่งตรงนี้เนี่ย คอลีนเราจะได้ใช้ในห้องบอสห้องแรกอีกด้วยนะ เมื่อผม draft ทีมเสร็จแล้ว ผมก็พร้อมที่จะลงไปเก็บเพชรฟรี รอบนี้เล่นคาซึฮะตัวอวยได้ด้วย โอ้โหแม่งโคตรดีเลยว่ะ อ่ะ และนี่ก็คือบอสห้องแรกจริงๆ ก็ไม่ได้ยากหรอมั้ง ตัวบอสของชั้นหนึ่งจะมี mechanic ในการเสกโล่ขึ้นมา จริงๆมีวิธีละลายโล่สองวิธีนะ ก็คือ ใช้ไฟในการละลายโล่น้ำแข็ง อันนี้จะช้าหน่อย แต่วิธีหนึ่งก็คือใช้ mechanic สสารและวิญญาณ ซึ่งตัวของสสารเนี่ยคอลีนจะสามารถใช้ตรงนี้ได้ ก็อย่าเล่นหมดจนกว่าจะถึงห้องนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็มาถึงห้องที่สองกันแล้วนะครับ ในเกมจะเขียนไว้เลยว่าบอสมีเกาะที่ต้องทำลาย ซึ่งเราสามารถใช้ตัวละครที่มีความสามารถพรวิญญาณราตรีเพื่อทำลายเกาะให้เร็วขึ้นได้ ซึ่งในธาตุไฟ ลม แล้วก็ไฟฟ้าจะมีตัวละครที่สามารถใช้ mechanic นี้ได้อยู่สองตัว ก็คือมาเวก้ากับตัวใหม่อย่างเวลิซ่า น่าจะมีแค่นี้มั้งนะ ส่วนซิโลเนนเนี่ยสามารถเล่นได้เนื่องจากเป็นตัวละครที่ได้รับสิทธิพิเศษสี่ตัว ซึ่งสี่ตัวละครนั้นจะมีซิโลเนน เหยาเหยา อัลไฮแทม แล้วก็มิกะ สำหรับห้องสองก็ค่อนข้าง easy หลังจากเบรกเกาะเสร็จ ผมที่เก็บหูเต่าได้ระหว่างเดินทางได้เอามาเล่นในห้องนี้ด้วย ค่อนข้างแรงมาก แล้วก็มอนติด overload ตลอด สำหรับ mechanic ห้องนี้แล้วก็ความยากห้องนี้เนี่ยจะมีแค่เกาะ ถ้าสมมุติทำลายเกาะได้เร็วก็จะสามารถจบห้องนี้ได้เร็ว แล้วก็ผ่านได้สบายๆ และก็มาถึงห้องบอสห้องที่สามกันแล้วนะครับ ห้องนี้เนี่ยความยากอ่ะจะไม่ได้อยู่ที่ mechanic นะ แต่บอสอ่ะจะอึด เพราะว่าเลเวลมอนมันจะสูงขึ้นตามห้องที่เราผ่านมาเรื่อยๆ ห้องนี้ก็เหมือน damage check อะครับ ตอนแรกผมจะไม่ใช้เสียงหลิงแล้ว เพราะคิดว่ามันน่าจะผ่าน แต่ไปๆมาๆแม่งกลับถึกเฉยเลย ผมก็เลยต้องหยิบเสียงหลิงกับคาซึฮะลงมาใช้ กลายเป็นว่าก็ต้องเอาแต้มสุดท้ายของเสียงหลิงมาใช้ที่ห้องบอสห้องนี้อยู่ดี แต่ไม่เป็นไร ผ่านก็โอเค อ้อ อีกเรื่องหนึ่งที่จะแนะนำนะครับ ห้องบอสห้องนี้เป็นบอสที่กวนตีนมาก เวลาเรากด skill วงที่มันอยู่กับพื้นเนี่ย บอสจะชอบ warp ออกไปอยู่ที่อื่นนะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วย และแล้วเราก็มาถึงห้องสุดท้ายกันแล้วนะครับ ห้องสุดท้ายเนี่ย บอสไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะ ถึงมันจะเป็นห้องสุดท้ายก็ตาม เราแค่เตรียมตัวไฟฟ้ามาแค่หนึ่งตัวเท่านั้น ในที่นี้ผมจะหยิบไรเดนมา เพราะว่าเรามี ดี พี เอส อย่าง Klee แล้วเราจะไม่ต้องเอาไซโนมานะรอบนี้ และเหตุผลที่ต้องมีตัวไฟฟ้าก็คือ เมื่อเราตีบอสตัวนี้ไปประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยบอสจะเสกเสาออกมา เมื่อเราทำลายเสารอบแรกเสร็จบอสจะเสกเสาขึ้นมาอีกรอบ แต่เสารอบที่สองเนี่ยเราจะทำลายไม่ได้ เราต้องทำการช็อตไฟฟ้าเข้าไปที่เสา เมื่อทำตาม mechanic นี้ครบแล้วเนี่ยบอสจะติด stun ไปครู่หนึ่ง ซึ่งเราสามารถตีฟรีได้และทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะ ในส่วนที่เหลือจะมีแค่การวัด ดี พี เอส แล้วนะ ก็ถ้าใคร ดี พี เอส ไม่ผ่านเนี่ย ก็อาจจะต้อง draft ตัวมาให้ดีกว่านี้ เพราะว่าขนาดผมก็ก็กูเกือบไม่ผ่านเหมือนกัน และสำหรับคลิปรีวิวโรงละครในจินตนาการของเกม Genshin Impact ก็ได้จบลงแล้วนะครับ จริงๆว่าจะทำ เอ็ม โอ ซี ของ Star Rail แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆของ Star Rail ด้วย แล้วก็จะมี Abyss ของ Genshin คอนเทนต์ Endgame ของ Zenless Zone Zero เดี๋ยวว่าจะทำตามๆกันมานะครับสำหรับใครที่ใช้ตัวที่ไม่ได้โผล่ในคลิปนี้เนี่ย ลองพิมพ์คอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันได้ที่ด้านล่างเลย ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตาม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย